สวัสดีครับ ครับวันนี้ นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับเจอกัน อีกรอบหนึ่ง ครับมาในหัวข้อครับการซื้อบ้าน ครับคือการลงทุน การซื้อบ้านคือการลงทุนยังไง นะครับ หนึ่งละครับ การซื้อบ้านเนี่ยคือการลงทุนให้กับตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง ครับ หลายคนอาจจะ คิดไม่ออก นะครับ เพราะว่าการได้บ้านใหม่หนึ่งหลังเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป อ่า confirm ครับ confirm การมีบ้านใหม่การมีที่อยู่ใหม่ การย้ายถิ่นฐานใหม่ จะทำให้เราเนี่ยครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นะครับอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ <laughs> นะครับ โอเคสวัสดีครับน้องเซฟนะน้องเซฟ แฟนตัวยงเลยนะครับ น้องเซฟ นะครับ เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวจะมีเพื่อนบ้านเข้าไปอยู่ด้วยแล้วนะตรงข้ามกัน นะครับของช่างเล็ก ช่างเล็กนัดโอนวันศุกร์นะครับช่างเล็ก แล้วก็ ที่ไอยรา ไอยรา หนองหลุบ นะครับไอยราหนองหลุบก็นัดโอนวันศุกร์ นัดโอนวันศุกร์กัน นะครับเดี๋ยวเจอกันนะสองคนนะครับวันศุกร์โอนสองหลังครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเข้าเรื่องวันนี้มาให้ความรู้ ครับให้ความรู้ กับคนที่กำลังหาบ้านอยู่ หรือคิดที่จะซื้อบ้าน ภายในปีนี้ครับ คือเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนซื้อบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นการลงทุนลงทุนกับตัวเอง ครับลงทุนกับตัวเองเพราะว่าการได้บ้านใหม่ การได้ย้ายถิ่นที่อยู่ใหม่นะครับจากห้องเช่า จากบ้านเช่าที่เป็นบ้านคนอื่น ที่ต้องจ่ายค่าเช่าทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน นะครับปีหนึ่งแล้วก็แล้วสองปีแล้วก็แล้ว เขาไม่ได้ยกให้เรา นะครับ <laughs> เขาไม่ได้ยกให้เราอยู่ห้าปีสิบปีเขาก็ไม่ยกให้เรา นะครับเราจะเสียค่าผ่อนค่าเช่าไปแบบนั้นทุกปี อืมนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจซื้อบ้าน ครับตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ยเราก็จะมีบ้านเป็นของตัวเองแต่ เปลี่ยนจากค่าเช่าที่เราจ่ายให้คนอื่นทุกเดือนนะครับ ไปจ่ายให้ธนาคารที่เรากู้เงินเขามานะครับเมื่อจ่ายหมด ในครบกำหนดสัญญาครับ บ้านก็จะเป็นของเรา แต่ถ้าใครมีวินัยทางการเงินนะครับวางแผนดีๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องผ่อนกันสามสิบปีสี่สิบปีครับอาจจะสิบปีสิบห้าปีเต็มที่ยี่สิบปี ครับ บ้านก็จะเป็นของเราโดยสมบูรณ์แบบอ่า แต่ว่าความสุขและความเปลี่ยนแปลงนะมันจะเกิดขึ้นได้ทันทีเลยที่เราย้ายบ้าน ครับที่เราย้ายจากห้องเช่าของเรานะครับ ย้ายจากห้องเช่ามาเนี่ยมาอยู่บ้านของตัวเองอ่ามาซื้อมาอยู่ที่อยู่ใหม่ที่เราชอบที่เราต้องการครับผมถึงบอกว่าการซื้อบ้านเนี่ยคือการลงทุนลงทุนให้กับตัวเองก่อนอันดับแรก ครับ การไปอยู่ที่อยู่ใหม่ที่สถานที่ที่เราชอบอ่าที่เราต้องการเนี่ยนะครับมันจะเกิดไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นเกิดความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น ครับ มันก็จะสามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มให้เรามากขึ้น สำหรับคนที่ ขนขวายนะครับวงเล็บนะ คนที่มองหาโอกาสอยู่ตลอดเวลาครับโอกาสมาจากไหนครับ โอกาสมาจาก เพื่อนบ้านใหม่ โอกาสมาจากเจอคนใหม่ๆรอบข้างที่เราไปอยู่อ่านั่นแหละครับพวกเนี้ย แล้วก็โอกาสจาก เดี๋ยวนี้นะครับเพื่อนไหนครับเพื่อนใน Facebook เพื่อนใน ไลน์ พวกนี้ครับ พอเรามาอยู่ที่บ้านของเรานะนะครับมันก็จะรู้สึกว่า อ่าสบายเนื้อสบายตัวสบายใจนะครับไม่ต้องไปกังวลหลากหลายอย่างอ่าเหมือนที่เราเคยอยู่มา ครับจะทำให้เราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตแน่นอน คนเราเมื่อเปลี่ยนสถานที่อยู่นะครับ ก็จะเจอสิ่งใหม่ๆอ่าเจอโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอันนี้ confirm เป็นเรื่องจริงแน่นอนนะครับ ก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากับคนที่กำลังหาบ้านอยู่ คนที่กำลังจะได้โอนบ้านคนที่กำลังจะได้บ้านใหม่ ทุกๆคนทุกๆท่าน นะครับ แล้วก็ลงลงทุนอันที่สองก็คือลงทุนกับครอบครัว ครับ ครอบครัวเราอะครับครอบครัวเรา บางครั้งอยู่คนเดียวเนาะคนเดียวอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราเมื่อไหร่เรามีครอบครัวมีอ่า ภรรยาแล้วกันมีสามีอ่าแล้วกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ย้ายมาอยู่ร่วมกัน นะครับมีลูกน้อยๆออกมาคนหนึ่ง นั่นแหละครับคือ อ่าเป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัวเมื่อเรามีบ้านเป็นของตัวเอง อืมนะครับเมื่อเรามีบ้านเป็นของตัวเองแต่เมื่อไหร่ที่เรายังอาศัยเช่าอยู่หรือว่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่มันก็จะ ความภาคภูมิใจมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ซื้อบ้านเป็นของตัวเองเมื่อไหร่นั่นแหละครับ ความภาคภูมิใจในตัวเองมันจะเกิดขึ้นทันที ความมั่นใจก็จะเพิ่มขึ้นความสุขมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ ลูกน้อยๆออกมาเขาก็จะมีความสุขครับเขามีบ้านอยู่ ตั้งแต่เกิดขึ้นมาเลย หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ย้ายตอน อุ้มท้องอยู่ ก็มีครับเยอะเลยหรือเพิ่งคลอดนะครับเพราะว่าต้องการที่จะมีบ้านให้ลูกน้อยให้ไอตัวเล็กที่กำลังจะเกิดขึ้นมานี่แหละตัวนี้สำคัญแต่บางคนลูกโตแล้วก็ ก็ต้องคิดอีกแหละครับว่าเพราะว่าใช้ชีวิตมาทั้งเกือบทั้งชีวิตยังไม่มีบ้านเลย อืมลูกก็โตมาก็อยากที่จะมีบ้านเป็นของตัวเอง บ้านของเราอยู่ที่ไหนยังไงอ่านะครับตรงเนี้ย ครับผมเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองได้ ทุกอย่างมันต้องมีการคิดก่อนอยากได้ก่อนแล้วก็วางแผนแล้วก็ลงมือทำแล้วสิ่งนั้นก็จะเป็นจริง นะครับ นะครับหนึ่งลงทุนกับตัวเองสอง กับครอบครัว ครับ สามสิ่งที่จะได้ตามมาคือลงทุนครับเรื่องบ้านเนี่ย บ้านเนี่ยเป็นอสังหาริมทรัพย์มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นตัวบ้านเนี่ยไม่ได้เพิ่มนะครับแต่มันจะเพิ่มตรงที่ดิน ครับที่ดินเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นราคามันจะเพิ่มขึ้น ถ้านะครับทำเลดีพิกัดดีนะครับสิ่งตรงที่เราอยู่นะครับ ในอนาคตเราอาจจะขยับขยาย นะครับย้ายกลับไปอยู่บ้านนอก บ้านเกิดเราหรือ ต้องการหลังที่ใหญ่หลังที่โตขึ้นนะครับตรงที่เราซื้อครั้งแรกเนี่ยครับ อืมนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นหลังแรกนะ นะครับมันอาจจะเป็นหลัง มีอีกหลังที่สองหลังที่สามตามมาในอนาคตชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะครับแต่ครั้งแรกที่เราเลือกเนี่ย เราต้องเลือกให้ดี ทั้งทำเลที่ตั้ง นะครับแล้วก็ เราคาดว่าราคาในอนาคตมันจะเกิดขึ้นเหมือนซื้อรถ แต่ซื้อรถมีแต่รถนะครับมันมีแต่รถแต่การขายมือสองเนี่ยยี่ห้อไหนที่มันได้ราคาดีที่สุดก็ซื้อยี่ห้อนั้นแหละครับไม่ต้องไปผูกพันมันครับว่าต้องอยู่กับเราตลอดไป ครับบ้านก็เหมือนกันอ่าอันนี้คือเรื่องจริงนะครับบ้านก็เหมือนกัน มันไม่แน่นอนนะครับมันอาจจะไม่ใช่หลังแรกและหลังสุดท้ายของเรามันเป็นหลังแรกก็จริงแต่มันอาจจะไม่ใช่หลังสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะตัดสินใจซื้อ แต่ละที่ต้องดูทำเลดูพิกัดดูพื้นที่ให้ดีนะครับว่ามันสามารถสร้างรายได้ให้เราตลอดเวลาที่เราอยู่ไหม สร้างรายได้แบบไหนครับ มูลค่ามันเพิ่มขึ้นทุกปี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 เหมือนเราฝากเงิน ครับเราก็จ่ายแบงค์ไปแล้วครับจ่ายค่า ผ่อนไปเป็นเดือนเป็นเดือนแต่ว่า ราคาที่ดินมันเพิ่มขึ้น ครับย้อนกลับไปดูได้เลยครับเมืองขอนแก่นนะครับที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย ครับน้อยมากที่ราคาจะลดลง นะครับ ถ้าเป็นทำเลที่ดีนะครับโซนเลี่ยงเมืองเดี๋ยวนี้นะครับถ้าติดติดใกล้ๆถนนใหญ่นะครับ สามล้านสี่ล้านขึ้น ต่อหนึ่งไร่ นะครับแต่ถ้าแบ่งเป็นงานนี่ก็ถ้าเป็นคิดตารางวานี่ก็ หมื่นขึ้นครับ หมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าไปจนถึงสองหมื่นต่อตารางวา ขึ้นมีแต่ขึ้นไม่มีลงราคาที่ดิน นะครับเพราะฉะนั้น การลงทุนข้อที่สามก็คือเรื่องของ ราคาที่ดินนี่แหละครับ ราคาที่ดินถ้าใครซื้อได้นะครับหลังไหนที่มีที่ดินเยอะๆนะครับ คุ้ม นะครับอาจจะไม่ใช่ปีนี้ครับอาจจะสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าครับ พอราคาที่ดินปรับขึ้นนะครับแค่เฉพาะที่ดินเราก็กำไรแล้วอันนี้คือเขาเรียกว่ากำไรตั้งแต่ตอนซื้ออ่าครับกำไรตั้งแต่ตอนซื้อครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะพามาดูอีกที่หนึ่ง นะครับ อยู่บ้านทุ่ม นะครับเข้าวิ่งเข้าตัวเมืองเนี่ยไปสนามบินเนี่ยสิบนาที ไปมขนี่ประมาณไม่ถึงสิบห้านาทีครับไปเซ็นทรัลยี่สิบนาทีเต็มที่เลยนะครับยี่สิบนาทีนี่คือเต็มที่เลยถนนสี่เลน อ่าครับเลี้ยวเข้ามาในซอยหน่อยหนึ่งประมาณจาก อ่าสักหกร้อยเมตร ครับตรงนี้ มีทั้งหมด ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในสามหลังด้วยกันแต่ระยะทางที่เข้ามาก็มีบ้านเข้ามานะครับไม่ได้น่ากลัวมีไฟมีถนนหนทางทางคอนกรีตอ่ามีน้ำมีไฟครบนะครับห่างจากสี่แยกบ้านทุ่มเนี่ยหกร้อยเมตร ครับใกล้โลตัส ใกล้เซเว่นใกล้ร้านขายยาตลาดร้านหมูย่าง นะครับเคอรี่ไปรษณีย์เบสอิน เอาที่สำคัญสำคัญนะครับ ง่ายหมดเลยไม่ถึงห้านาทีถึงหมดเลยครับไม่ถึงห้านาทีถึงหมดเลยตรงนี้นะครับพิกัดตรงนี้ นะครับพื้นที่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสามสิบตารางวา โอ้โหเยอะมากหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเยอะมากนะครับเยอะมากเลยนะพื้นที่เหลืออย่างเยอะเลยหนึ่งร้อยสามสิบตารางวา เฉพาะราคาที่ดินปัจจุบันนะครับแถวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตารางวา ประมาณนะครับ ใกล้ถนนมะลิวัลย์เนี่ยครับ ไม่ถึงสองนาที ถนนมะลิวัลย์ถนนใหญ่ที่จะไปชุมแพเลยครับนะครับไม่ถึงสองนาที เดินทางสะดวกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ดินเยอะๆมากๆเลยเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆนะครับที่นี่ไอยรา บ้านทุ่มนะครับไอยราบ้านทุ่ม คือทั้งสองหลังเนี่ยเพิ่งจะ ปลูกหญ้า นะครับหญ้าอย่างงามเลยฝนตกมาอาทิตย์ที่แล้วหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับทำห้องครัวให้ทั้งสองหลังครัวด้านนอกนะครับครัวนอกบ้านทั้งสองหลังอืมนะครับครัวนอกบ้านทั้งสองหลัง ครับพื้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวากับหนึ่งร้อยสามสิบตารางวา เฉพาะที่ดินก็คุ้มโคตรคุ้มเหมาะกับใครบ้างครับ เหมาะกับครอบครัว นะครับต้องเป็นครอบครัวถ้าคนเดียวมันจะใหญ่เกินไปนะแต่ถ้าคนเดียวซื้อได้ก็โอเคอ่านะครับแต่ถ้าครอบครัวสักสามคนสี่คนห้าคนขึ้นไปเนี่ยสบายเลยครับ พื้นที่เหลือเยอะมากอ่าเหมาะกับ คนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ เหมาะกับคนที่ อ่าชอบปลูก ชอบปลูกผักกินเอง นะครับอ่าปลูกผักกินเองนะครับเลี้ยงสัตว์พวกนี้ได้เลยสัตว์เล็กนะครับสัตว์เล็กๆเนี่ยได้เลยเหมาะมากๆเลย คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานประจำ นะครับทำธุรกิจออนไลน์ work from home อยู่ที่บ้านเหมาะมากอากาศดีมากรอบล้อมไปด้วย ธรรมชาตินะครับเงียบสงบออกไปนิดเดียวก็ของอยู่ของกินเพียบ นะครับไม่ต้องห่วง เดินทางสะดวกสบาย ครับ สรุปแล้ว เหมาะสำหรับคนชอบบรรยากาศเงียบๆแล้วก็พื้นที่เยอะๆนะครับชอบความเป็นส่วนตัวสูงนะครับชอบความเป็นส่วนตัวสูงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันตั้งแต่ วันนี้จะพาดูหนึ่งหลังก่อนนะครับดูหนึ่งหลังก่อนเดี๋ยววันหน้าจะดูอีกหนึ่งหลังสำหรับภายในนะครับแต่อีกหนึ่งหลังก็ภายนอกเนาะ นะครับ เขาเรียกว่าไอยราบ้านทุ่มนะครับไอยราบ้านทุ่มมีทั้งหมดเหลือเนี่ยที่ สองหลังนะครับ มีทั้งหมดสามหลังด้วยกันแต่จะสร้างทั้งหมดนี่ แปดหลังนะครับอยู่ที่นี่แปดหลังอยู่ที่นี่อืมนะครับเราพามาตั้งแต่ทางเข้า อันนี้หลังแรกครับสี่หกสอง มาได้เลยครับนี่หลังนี้ก็ว่างแต่วันนี้จะยังไม่พาเข้าไปดูข้างในนะครับ ไปดู อ่า ดูด้านนอกกันก่อนนะไอ้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยห้าสิบตารางวา ครับสร้างบ้านได้อีก หลังหนึ่งใหญ่ๆเลย <laughs> นะครับร้อยห้าสิบตารางวามีครัว แยกต่างหากจอดรถได้สี่คันสบายๆเลยนะครับ ถนน หน้าบ้านนี่แปดเมตร นะครับถนนหน้าบ้านแปดเมตร นี่ หลังนี้นะครับเพิ่งทำครัวให้ด้านนอกนะครับติดวอลเปเปอร์ทั้งหลัง ครับสนามหญ้าทั้งหลังเลย วันนี้จะยังไม่พาเข้าไปดูนะดูด้านนอกก่อนนะสองสี่หกสองนะถ้าใครจะขอพิกัดมาดูก็มาดูก่อนได้ นะครับเราเรื่องราคาอยู่ที่สองล้านต้นๆอ่าบอกกันไปเลยนะครับสองล้านต้นๆเข้ามาคุยกันได้เลยอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบตารางวานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา หลังนี้นะครับหนึ่งร้อยสามสิบตารางวาอืมสไตล์ก็ทรงปั้นหยาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าอีกหลังหนึ่งสีขาวอีกหลังหนึ่งสีเทาแล้วแต่ใครชอบนะครับสี่เจ็ดเจ็ดโอ้เลขดีสี่เจ็ดเจ็ดงวดนี้หรือเปล่าครับ อ่านี่ครับหลังนี้ทรงปัญญาสองห้องนอนสองห้องน้ำทั้งสองหลังเลย ครับอยากได้ค่อยขยายเอง <laughs> นะครับอยากได้เพิ่มเติมค่อยขยายเองครับเนี่ยอ่านี่ครับอ่าพี่เขามาตัดหญ้าให้ ครับหญ้างามเร็วมากเลย นี่หน้าบ้านครับหน้าบ้านนะครับนี่หน้าบ้าน อืม หน้าบ้านสนามหญ้าหน้าบ้าน ครับ นี่เลย กว้างกว้างเลยลานเนี่ยนะครับเลิกงานมาหรือทำกิจกรรมช่วงเย็นมาเนี่ยโอ้สนุกสนานในร่มตลอดเลยครับตรงนี้ อ่านะครับหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะครับอืมทิศตะวันออกจอดรถได้สี่คันห้าคันสบายๆเลยครับลงจอดรถตรงนี้ ครับบรรยากาศดีมากเย็นสบายเลยครับ อันนี้ภายนอกนะครับภายนอกเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูภายในพาเข้าไปดูภายใน อืมพาเข้าไปดูภายในกัน ครับอ่า ห้องโถงนะครับห้องรับแขกยาวเลย ครับยาวลึกลงไป ครับอ่าลึกลงไปเลย ไฟติดไหม ครับ โอเคครับ ครับ นี่ห้องโถงนะครับห้องรับแขก อืม แล้วก็ห้องนอนสองห้องนอนอ่าติดวอลเปเปอร์ทั้งหลังเลยนะครับ ห้องนอน อ่ากลิ่นวอยังใหม่ๆอยู่เพิ่งติดเสร็จครับ ห้องนอนสองห้องนอนห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัว อ่านะครับมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็ใหญ่นะครับใหญ่ ครับอืม อ่าไฟโอเค นะครับ ปิดไฟก่อนครับ สองห้องนอนสองห้องน้ำ ครับแล้วก็มีห้องน้ำด้านนอกอีกห้องหนึ่ง ครับ อืมห้องน้ำใหญ่มากเลยครับอ่ามองจากไปด้านหลัง ห้องรับแขกนะครับมองออกไปด้านหลังห้องรับแขก นะครับเนี่ยพื้นที่เยอะมากๆเลยนะครับห้องครัวอยู่ด้านนอกนะครับ ห้องครัวอยู่ด้านนอกทำห้องครัวให้ทำเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยทุกอย่างเลย ครับ นะครับแล้วก็มีประตูออกด้านหลังบ้าน ครับอ่านะครับ นี่ด้านหลังบ้านอย่างกว้างเลยนะครับอย่างกว้างเลย อ่าครับ เนี่ยพี่เขามาตัด หญ้าให้ตั้งแต่เช้าเลยเพิ่งจะยังไม่เสร็จดีเลยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันเยอะมากสองหลังตัดทั้งวันนะครับตัดทั้งวันนี่พื้นที่ด้านข้าง เหลือเยอะมากครับเหลือเยอะมากเลยอืม นะครับ แค่เฉพาะที่ก็คุ้มเกินคุ้มนะครับหลังนี้ หนึ่งร้อยสามสิบตารางวาในราคา สองล้าน ต้นๆ <laughs> นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบตารางวา ครับนี่สนามหญ้านะครับแล้วก็ปลูกต้นโมกให้แต่เวลามันออกดอกมาช่วงเย็นมันจะหอม นะครับช่วงเย็น ครับนี่ ใครสนใจ inbox เข้ามาได้เลยนะครับหรือจะ ไลน์ แอดเข้ามา สอบถามราคาสอบถามโปรโมชั่นกันนะครับ ใครที่กำลังหาบ้านที่ไม่ไกลจากตัวเมืองแล้วก็ชอบความ เป็นส่วนตัวสูงนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดให้นะครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวน้ำไหล ไฟสว่าง นะครับหลังนี้ นะครับไอยราบ้าน หนองหลุบเอ้ยไม่ใช่หนองหลุบไอยราบ้านทุ่มนะครับไอยราบ้านทุ่ม จะสร้างต่อไปอีกครับห้าหลัง จะสร้างต่อไปอีกห้าหลังก็ทั้งหมดก็จะเป็นแปดหลังครับอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงครับเรื่อง ว่าจะได้อยู่คนเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้แออัดหรือ หนาแน่นจนเกินไปอยู่แบบสบายๆ private นะครับเพราะว่าแต่ละหลังพื้นที่เยอะมาก คือร้อยตารางวาขึ้นนะแต่ละหลังอ่ะ <laughs> นะครับร้อยตารางวาขึ้นมันก็อยู่กันเป็นส่วนตัวนะครับอยู่เป็นอีกชุมชนหนึ่งครับมาจากปากทางนี่ครับประมาณหกร้อยเมตรเท่านั้นเอง นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับมีโปรโมชั่นดีๆมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ คุยกันได้เรื่องของ ของแถมเรื่องของราคาหรือจะปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับปรึกษากันก่อนก็ได้ว่าเงินเดือนเท่านี้จะซื้อได้หรือเปล่าเงินเดือนเท่านี้ซื้อได้เท่าไหร่ ยังไงผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ยังไงนะครับโทรมาปรึกษากันก่อนเนาะยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการยื่น กู้ก่อน นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับจะได้ไม่เสียเวลายื่นกู้ฟรีหมายความว่าเสียเวลาทั้งสองฝ่ายละสามารถที่จะปรึกษาเบื้องต้นนะครับให้คำปรึกษาเบื้องต้นได้โอเคครับสำหรับไลฟ์นี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับการซื้อบ้านคือการลงทุนนะครับแต่ถ้าซื้อได้ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปแล้วก็มีพื้นที่เยอะๆเนี่ยคุ้มโคตรคุ้ม ครับผม